โอเค สวัสดี เอ้ย โอเคครับผม Sorce Channel กันอยู่เกม อาร์ วี กับ Tulen นะครับ ตอนนี้คุณสุนทรจำปาน เอ้ย คุณดักวันชาแนล เขาจริงจังกับเกม God Eater อยู่นะครับ ถึงมันเสียงสะท้อนยันในนี่เลย เสียงสะท้อนมากเลยแบบเออ ให้ผู้ท่านผู้ชมดูเลยว่า เราก็พูดดังนะ อากาศร้อนทำให้เราง่วงนอน เรียวสาม แหม เนี่ย ภูมิใจจังเลย ไหนว่าแต่ว่าไฟอยู่ไหนนะ น่าจะสู้ได้อยู่มั้ง สู้หวังว่าล่าง อืม กำลังไปช่วยอย่างช้าๆ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อืมไม่ตาย ยีได้ด้วยนะ ใช่ ปึ๊บ นี่ไง นะ อืม ดูให้ โอ้ โอ้โห สกอร์ดูดี ไหวไหว อะไรเหรอ ไหนอยู่ไหนอ่ะ เออเออ เออ เออ อืม มันไปหาตอนไหน เชิญตามสบาย อืม อืม เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยว โดน แหม่ ไหนนะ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  มาสิมาสิ อยู่ระวัง เอา สี่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งสอง ตัวบาง ช่วยฝากต่อ โอ้โหผมอยู่ ผมอยู่กันมาแล้วผมอยู่ ไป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  หน้าจริงจังยิ่งกว่าจริงใจ ใช่ไหมคุณบน จริงจังมากเลยอะหน้า หน้าตึงเครียดจัด มันมาหาแต่เราเลยอยู่ว่า ไปจัดการต่อด้วยปึ๊บเออต่อ ต้องเบิร์ดชุดเดียวหาย ไปไปไป แหมแหมแหม เออ สี่สาม สองหนึ่ง เฮ้ย มันมายังไงวะ มันมายังไง แต่ตัวมันมากันได้ อืม ห้า สี่ อ่า เราไปกันต่อดีกว่า อ่า ได้เปล่า อืมอืม อืม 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 เอาละ อืมโอ้โหหน่อยนึง อืม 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 โอ้ แต่จะช่วยให้สุดนะเนี่ย น่ากลัวผมกลัว ไปกันต่อ ไหนไหนไหนโอ้ยโอ้ยไอ้ตัว อืม นี่ โอ้โห อืม โอ้ ต่อพี่เอ๋ด้วย โอ้โห แม่งสตันก็ แย่จัง จัดการมัน เอาว่ะศึกนี้ ใช่ใช่ เจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่งไปต่อ อืม รอดไม่ได้
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame,
อืม
there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
โอ้ ยเนาะ
I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.
มันก็ยังจะ เอ่ย ไหนไหน นะโอ้
Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
อื ม อืม
How's it supposed to feel?
อืม ห้าสี่
How's it supposed to feel?
สองหนึ่งไปเลย อืม
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap.
โอ้โหไม่
I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack.
มันตี อะไรโห
I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death.
อืม
To be a legend instead of something you can forget.
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread, with every word that I've said.
ฉี่มันหนีเลย ใจเย็น โอ้ ใช่ใช่ใช่ตายบนม้าได้แต่ว่าเกิดมันลงม้าเมื่อไหร่อะลบตายยากหน่อยก็คือหนึ่งวิหรือไม่ก็สามวิ เออได้อยู่แล้ว มันได้อยู่แล้วแหละ อืมอืม อากาศวันนี้ร้อนร้อนนะ เมื่อวานพี่ร้อนอยู่เหมือนเดิมเลย เออ ความรู้สึกได้เลยว่าเออ ทำไมแบบ ช่วงเช้าไปหมดเลยอะ อยากกินน้ำแข็งใสทันทีเลยอะ พอพูดถึงน้ำแข็งใสพี่นึกถึงยายเล็กเลย ยายเล็กนี่ชอบกินเออน้ำแข็งใส น้ำแดงน้ำ เออ ส่วนตาหนุ่มก็อืม โอ้โห แหมหลบอันตีด้วยอันตี กามฮะ อ้าวมาใช้อันตีแล้วมาใช้อันตีแล้วมาใช้อันตีแล้ว มาใช้อันตีแล้วมาใช้อันตีแล้ว อุ้ยแรงไป แหม ไป คอนเทนต์ยูทูบเบอร์ ต่อกลับกัน
ลิง
ลิงก์ไหน
ที่ไปกับ
อ๋อ
มีเยอะเลย
อืมอืม ธรรมดา ไม่นะ เอาละไปกันต่อไปกันต่อเร็วเร็วเร็ว อืม เอาคลิปมา ลัดเอาคลิปมาลัดอย่า เอาคลิปมาลัดอย่าคลิปมาลัด ได้ได้ละ แหม่ ตายหมดไหมน่ะ โอ้โห ตายเพราะดักบ่อยเนี่ย ทุบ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 แครี่ทุบแครี่ทุบแครี่เอาเลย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 ไปเลย ความหวังของเราวิ่ง น้องคงปุ๊บปับปุ๊บปับอือหือ สวย เฮ้ยไปต่อเลยไปต่อเลยเอาเลยเอาเลยเอาเนี่ยนั่นน่ะเรือหน้าเอาต่อเลยนะ โอ้โห ทำไมไม่เอาต่อ ไปแล้วเหรอ อืม อากาศมันร้อนหัวใจมันก็ร้อน โอ้โห อติไม่ทัน ป๊าด ฝากต่อด้วยครับ หงอคงหายไปไหนแล้ว เฮ้ย มาแล้วจังหวะนี้ยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหก็แรงมาก อุ้ย อุ้ยไฮเตะทำสวย ไฮเตะทำสวยอุ้ย ไฮเตะสวยอยู่ เอาแล้วงอคงเร็วเร็วเร็วงอคงงอคงปึ๊บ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 อืมเอาแล้ว อุ้ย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 โอ้โห เกือบสวย ก็เสียดาย ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามผม Sorce Channel วันนี้ผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ แด่แด่ น้องผมนี่โหไปละ เออเออ เออ เหนื่อย